สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unboxing นะคะ กล่องที่เราสั่งมา มันจะเป็นหมอนนะคะ กล่องหมอนใหญ่เท่านี้เลยแม่ ตอนเราก็หนักด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปดูข้างในของหมอนนั้น เราแบบชอบรายละเอียดข้างนอกมากนะคะ น่ารักมากเลย เป็นกล่องแบรนด์ที่แบบให้ความรู้สึก Fairy Tale แล้วก็หลับสบายมากๆนะคะ มันดูแบบเป็นสีไลแลกแบบสีแบบว่าง่วงๆอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลอง unboxing กัน ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือ แบรนด์ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ เราก็เลยแบบว่าได้มาในราคาที่แบบว่าค่อนข้างจับต้องได้นะคะ อ่ะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า อ่ะ ด้วยน้องคู่ใจคนนี้นะคะ โอ๊ย พูดเสร็จแล้วก็ไม่นี่ลงมานะ อ่ะ งึบ นี่ โอ้โห ก็คือน้องแบบ โปรชั่นตัวเองออกมา ระเบิดโบ๊ะออกมา อุ้ย ข้างในก็ จะพบกับ พบกับแพคเกจจิ้งของแบรนด์ เฮ้ย ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างนี้เลยอะ ของขวัญแบบ เป็น feel แบบ shower เจ้าสาว หรือว่าแบบ ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย เออ เป็นของขวัญอะ มันเหมาะกับการให้เป็นของขวัญเหมือนกันเนี่ย อ่ะ อ่า เป็นอย่างนี้ อ๋อ ฉันถือไว้ทำไม อ้าว อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นการทักทายจากแบรนด์ใช่ไหม โอ้ย แบรนด์เขาแบบสีน่ารักนะ จะเป็นสีแบบว่าม่วงๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีการ์ดมาบอกว่า เพราะการนอนไม่ใช่แค่หลับให้สนิท แต่คือพิธีกรรมเพื่อความงาม เพื่อความงามคน น่ารัก มีความฟักทองฟักทอง แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบหลับสบายแน่อะไรเงี้ย แล้วก็อะไรอันเนี้ย อันนี้ก็คือ Good Beauty Good Sleep เทคนิคการนอน อ๋อ มันก็คือแบบทำยังไงอะไรเงี้ย อ๋อ เขาก็บอกว่า อันที่ อันที่ทำให้อยากซื้อมาเลยก็คือเขาบอกว่าตื่นมามันจะไม่มีรอยยับที่หน้านะ เพราะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขสามอีกไม่นานนะคะ ก็ต้องทำการบำรุงหน้า กินวิตามินหรือว่าแบบว่าทาครีมอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราก็ต้องไม่พยายามไม่ให้หน้าเรายับมากขึ้นด้วยนะ เออ ผมไม่ฟู ผิวหน้าสดชื่น หลับสนิทได้ตลอดทั้งคืน เพิ่มพลังความสดชื่นแล้วก็ไม่เมื่อยล้า อืม อ๋อ แล้วก็มีแบบข้างในก็จะมี tutorial มาให้ ค่อยมาดู นะคะ อ่ะ ในสิ่งถัดไปที่เราจะมา แม่มันใหญ่มาก อันนี้เดาว่าชิ้นนี้ยังไงก็ต้องเป็นน้องหมอน หนักเหมือนกันนี่ เอาจริงๆนี่คือก็ ก็หนักเหมือนกันนะ อ่ะ มีน้องหมอนมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ อยากจะทราบว่าเข้ามาอยู่ในกล่องนี้กันได้อย่างไร นะคะ มันใหญ่มากเลย อ่ะ ก่อนอื่นเราเอากล่อง ออกไปจากวงสนทนาก่อนนะคะ เชิญค่ะน้องกล่อง บาย อ่ะ เราจะมาดูอย่างอื่นกัน ซึ่งตอนนี้ก็คือได้มาทั้งหมดนะคะ นี่ ขออนุญาตวางให้ดูตรงนี้ มันมีทั้งหมดสี่ชิ้นอย่างนี้ เดาๆว่ามันจะต้องเป็นของ อันนี้น่าจะเป็นใย แต่ว่าใยที่ให้มามันเหมือนว่าเขียนไว้ว่าให้ใยมาเยอะอยู่แล้วนะ มันพันเก้า พันเจ็ดถึงพันเก้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งปกติหมอนโรงแรมที่เราแบบว่านอนอะไรมันก็จะพันห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ มีดูหมอนเพราะว่าชอบหมอนโรงแรมมันนอนสบายมากค่ะ ฮึบ โอ้โห ขนาด ขนาดหมอนนี่คือขนาด เดี๋ยว วางหัวเราได้สามหัวนะคะ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีหมอน นอนตะแคง มันมีเขียนอยู่ในนี้ด้วยนะว่ามันคือหมอนสำหรับรองการนอนตะแคง ด้วยนะคะ นอนตะแคง นี่ไงมีสายพิลโลมาให้นะ เป็นหมอนนอนตะแคง นอนนอนตะแคงอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม แบบนี้ อันนี้ แบบนี้น่าจะนอนแบบนี้แหละ แล้วก็เอาหมอนวาง มันก็แบบ ให้ร่องแก้มมันแบบว่าลงมาตรงนี้นะคะ มันจะได้นอนแบบว่าสบายๆ ใช่ไหม โอเค อ่ะ แล้วต่อมาชิ้นต่อมาของเราก็คือ ยะ ฮึบ อ๋อ มันคือปลอกหมอน มันเป็นปลอกหมอนที่เป็นผ้าไหม เรามือเราหยาบกระด้างมาก เป็นผ้าไหมนะ แล้วมันจะเป็นลื่นๆ อ๋อ เรามีแบบนี้อยู่ผืนนึง แต่ว่ามันเป็น มันเป็นเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ มันนิ่มมาก แล้วก็ มันจะเรียบแบบตลอดเลย สมมติเราไปซักขยำขยี้อะไรเงี้ย แล้วก็ไปตากแป๊บเดียวก็คือน้องก็จะแห้ง แล้วก็มีความแบบว่า เรียบง่ายๆอะไรเงี้ย ใช้งานง่ายนะ อ่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาแถมมาให้ อ๋อ แล้วก็ลืม แล้วก็ลืมว่าเรามีอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือใย อันนี้ก็คือใย ใยที่เป็นขนเป็ดบวกนาโนเจลใช่ไหม เห็นเขียนเมื่อกี้นี้ตอนอ่านหมอนตะแคงนะว่าแบบใยเป็นนาโนเจล ก่อนอื่นเลยเราก็ มาทำการแกะหมอนกันก่อนดีกว่า นะคะ เราก็จะมา โห ขนาดหมอนก็คือใหญ่มากโอเคเราจะมาแกะ หมอนกันนะคะ เพื่อ เราจะแกะอย่างระมัดระวังเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอเผื่อเราจะเอาถุงไปใช้ทำอย่างอื่นไงจ้า ยังไม่ทันจะแกะเสร็จเลยนะ น้องก็ทำการฟูตัวขึ้นมา จาน โอ้ย โอ้ยนุ่มนิ่มจังเลยโอ้ยมันใหญ่มากเลยนะ แล้วมันก็มีน้ำหนักดีมากเลยอะ เขามีวิธีการใช้นะคะ มาให้ในนี้ด้วย เขาบอกว่า เพราะหมอนสวีทเหมาะกับการนอนหงาย ดังนั้นเวลาเอาไหล่มาเกยหมอน ก็จะทำให้สบายยิ่งขึ้นอะแล้วหนึ่งสองฉันอยู่แล้ว อ๋ออยู่นี่ ไปอ่านข้อสามนะคะ ข้อหนึ่งก็บอกว่า หมอน หมอนจะทำให้นอนสบายในท่านอนหงาย แล้วก็ท่านอนตะแคงก็ไม่ทำให้ริ้วรอยใช่ไหม อย่าลืมตบหมอนครั้งแรกหลังนำออกจากซีลสูญญากาศจะทำให้ แบบหมอนใหญ่ คืนตัว อ๋อ ทิ้งหมอนให้แบบว่าใยคืนตัวประมาณ สามถึงห้า นาทีก็จะได้หมอนนอนสบาย คุณมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเนี้ย ถ้าเราต้องมาตบหมอนใช่ปะ เคยดูสโนไวท์ตอนที่แบบว่านางนี่ไหม แบบกำลังจะนอนแล้วก็จะแบบ <laughs> เออมันฟีลแบบนั้นเลยอะ เฮ้ยแต่มันมันมันฟูขึ้นมาเลยนะ เมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหมมันฟีบมาพร้อมกับแบบว่า ต่างๆนานาตอนนี้ก็คือฟูฟ่องแล้วนะคะ เรามาลองเทียบกับหมอน <laughs> ที่อยู่บนหัวนอนกันซะหน่อย เฮ้ย ดูความหนา ความหนาเนี่ยก็ ถ้าถามมันก็คงแบบฟีลแบบไม่ต่างเท่าไหร่นะ ความหนาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความนุ่มก็คืออันนี้นุ่มมาก นุ่มมากเลยอะ นุ่มมากเลย มันดื้อมากเลยอะก็เดี๋ยวเผื่อลองใช้ไปสักคืนถึงสองคืน สามคืน สี่คืน และห้าคืน เดี๋ยวจะมารีวิวว่ามันเป็นยังไงนะคะ อืม ลองตบๆดูแล้วก็ ดู โอเคดีนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาหมอนมาใส่ปลอกหมอน อุ๊ย แต่นึกขึ้นได้ว่าเขาแบบให้ใยมาเพิ่มใช่ไหม สมมติว่าคืนนี้เรานอนแล้วเรารู้สึกว่ามันยัง ยังไม่เรียกว่าไงอะ มันยังไม่แบบฟูพออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยใส่เข้าไปเพิ่มค่ะ เขามีรูให้ใส่หมอน เอ้ย เขามีรูให้ใส่อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อุ้ย เป็นการเย็บที่ใส่ใจมาก เพราะว่าเป็นการเย็บแบบซ่อนตะเข็บไว้ข้างใน มันก็ทำให้แบบว่า น้องตะเข็บพวกนี้ไม่มาทำให้เป็นแบบหน้าเราเป็นริ้วรอยนะคะ ก็ในวัย จะสามสิบปีนะคะ แล้วก็ <laughs> หมอนเขาก็ค่อนข้าง การันตีว่าการนอนตื่นมานะคะ มันก็จะทำให้ไม่มีริ้วรอยเพิ่มบนใบหน้า เพราะเราก็เอาหน้าวางไว้บนหมอนแบบประมาณ หกถึงแปดถึงบางคนก็คือสิบสองชั่วโมงใช่ไหม มันก็ทำให้แบบว่าหน้าเราแบบไม่มีริ้วรอยเพิ่มจากการนอนนั่นเอง เพราะปกติก็นอนเราก็หน้ายุ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นแปลว่าแปลว่าการนอนหมอนที่ถูกต้องก็คือนอนฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าตะเข็บที่เขาเย็บไว้มันอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราจะไม่ให้มีริ้วรอยบนหน้าเลยเราต้องนอนฝั่งนี้ ถูกไหมนี่หมอนมันฟูขึ้นจากตอนแรกอะเนี่ย เหมือนน้องขึ้นตัวแบบด้วยตัวเองอัตโนมัติด้วยนะ เมื่อกี้คือตบๆแล้วก็ยังแบบว่านี้ใช่ไหม นี่ก็คือแบบ เฮ้ย เออ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เย็นนะคะ แล้วก็ อุ๊ย น้อง น้อง น้องฟื้นคืนชีพเอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองนอนหมอนนี้กันนะคะ คืนหนึ่งจริงๆก็คือเราซื้อมาสองใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแกะอีกกล่องหนึ่งนะคะ จะได้นอนแบบ สบายๆ โอ้ยน้องมันคืนตัวจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าความรู้สึกคือมันไม่ได้แข็งโป๊กเหมือนแบบว่า memory foam ไง มันเป็นใยที่เป็นขนห่านเทียมนะคะ เขาบอกว่าเหมาะกับคนเป็นภูมิแพ้แบบเรา เราก็จะมาลองนอนกัน อ๋อ อย่างดีนะคะ ก็ใยที่ให้มาใยเดิมเนี่ยเขาเขียนมาว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมนี่คือเราอ่านตามนี้เลยนะเนี่ย อ่านตามที่เขาเขียนมาในใบคู่มือนะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมแล้ว ก็คือให้มาอันนี้ก็คือ สองพัน กรัมไปเลยจ้าแบบนี้ถูกไหม ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ก็คือใส่เข้าไปในนี้ นะคะ เพิ่มได้ โอเคสำหรับหมอนเนี่ย เราก็มารีวิวกันประมาณนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามไว้นะคะ ก็ไว้วันหลังเราจะมาทำการ unboxing อย่างอื่นให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเตรียมตัวนอนดีกว่า หมอนมันนิ่มมากเลย ไม่เอาแล้วหมอนเก่าเอาออกไป บาย ไปนอน อันนี้สองใบเอาไปเลยสองใบ ไป